เรามาอยู่ตรงแยกบางขุนนนท์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินยาวไปเลย อืมอืมอืมอร่อย โอ้โห รสชาตินี่คือแบบว่า ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุงเลย อร่อยมาก อร่อยจนหยดสุดท้าย นะครับหลังจากที่เราเดินออกมาจากก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเจ๊จุ๋มบางขุนนนท์ เราก็จะมาเจอนี่ครับกะหรี่ปั๊บสะพานเหล็ก มีเบอร์โทรติดต่อด้วยนะครับ Facebook Messenger ได้หมด ราคาก็ตามนี้เลยหรือโทรก็ได้ ข้างในก็นั่งทำกันแบบสดๆ ใหม่ๆเลยนะครับ สั่งกะหรี่ปั๊บหน่อยครับ เอาไส้สับปะรดหนึ่งครับ ไส้เผือกหนึ่ง แล้วก็ ไส้ถั่วหนึ่งครับ อันนี้เปิดทุกวันไหมครับ อ๋อ ปิดวันพุธอ๋อ เปิดเปิดตั้งแต่กี่โมงครับถึงกี่โมง เจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสาม กินข้าวจบแล้วเดี๋ยวมากินหวานต่อ กะหรี่ปั๊บที่ซื้อมาเมื่อกี้โอ้โหจับถุงยังอุ่นอยู่เลย <coughs> แสดงว่าเขาทอดใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวขอชิมก่อน อันนี้รสอะไรเอ่ย หอม หอมมาก หอมมาก มีจุดสามจุดนะครับ เผือกครับทุกคน อร่อยมาก อร่อยมากเลยแบบ แบบโอ้ยร้อน ยังร้อนอยู่เลยอ่ะทุกคน อืม อืม ซ้ำแน่นอนร้านเนี้ย เดี๋ยวกลับมาผมจะซื้อไว้ก่อนกลับ